ทานโปรตีนตอนไหนดีที่สุด ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำความรู้จักกับโปรตีนก่อนนะคะ โปรตีนเป็นสารอาหารที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และเป็นหนึ่งในกลุ่มของพลังงานกลุ่ม macronutrient ค่ะ ถ้าไม่จำเป็นร่างกายจะไม่นำโปรตีนมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะคะ เพราะมีพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันอยู่แล้ว สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เคยได้รับคำแนะนำมาว่า ทานโปรตีนช่วงท้องว่าง หรือว่าช่วงหลังออกกำลังกายไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราจะทานโปรตีนเพื่ออะไรค่ะ คนที่ทำ IF นะคะ แนะนำให้ทานในมื้ออาหาร ไม่แนะนำให้ทานในช่วงที่เราหยุดว่างหรือว่าช่วง fasting เพราะโปรตีนมีค่า GI ที่มีผลต่อฮอร์โมนอินซูลิน และเมื่อฮอร์โมนอินซูลินหลั่งนะคะ ร่างกายจะหยุดการเผาผลาญไขมันทันทีค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ทานโปรตีนมื้อไหนกันบ้าง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆนะคะ และฝากเคาะใจหรือเม้นต์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม mentor พี่จิวได้ค่ะ